สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้แก่ชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีต้อนรับปีใหม่ปี 2565 นะครับ วันนี้จะใช้ไพ่ทาโร่ที่ชื่อชุดว่า The Fairytale Tarot นะครับชุดนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะดูแยกไพ่ major ไพ่หลักไพ่ใหญ่นะครับ กับไพ่ minor ไพ่เล็กซึ่งเป็นไพ่รอง โดยผมจะเอาไพ่ major เนี่ย22 ใบเนี่ย มาสับก่อนเพื่อเลือกให้ เป็นตัวแทนของไพ่ ประจำปี 2565 ของแต่ละราศีนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไพ่ minor เป็นไพ่เล็กไพ่รองอีก 56 ใบเนี่ยมาสับแล้วก็เลือกไพ่ในสี่หมวดนะครับ การเงินการงานความรักและก็สุขภาพ ให้แก่ชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีในเดือนมกราคมนะครับ เดี๋ยวเรามาสับไพ่ตั้งแต่ major และก็ minor เริ่มดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมษนะครับ ดูดวงของปี 2565 นะครับ จะมาดูไพ่ major กันก่อน ซึ่งเป็นไพ่ประจำปีของชาวราศีเมษว่าได้ไพ่อะไรนะครับ ได้ High Priestess นะครับ เป็นไพ่ นักบวชหญิงนะครับ อันนี้ก็เป็นปีที่ดี น่าจะเป็นปีที่ดีที่จะเกี่ยวกับ การศึกษาของชาวราศีเมษนะครับ สำหรับผู้ที่อยากจะเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกก็สามารถเริ่มต้นได้ในปีนี้เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นการประสบความสำเร็จของผู้ที่อยู่ในวัยศึกษาอยู่ หรือท่านที่อยากจะศึกษาเรื่องอะไรลงลึกรายละเอียดทำวิจัยเป็นปีที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเดือนมกราว่างานเงินความรักสุขภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากใบแรกการงานก่อนเลย การงานได้มหาดเล็กถ้วยนะครับ แสดงว่าจริงๆเนี่ยคุณต้องได้รับความช่วยเหลือจากลูกน้องบริวารนะครับ ถ้าคุณทำ กิจการอยู่ในตำแหน่งหัวหน้างานอยู่ลูกน้องสำคัญมากสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่นะครับ แล้วก็จริงๆอาจจะแทนการทำงานกับคนหนุ่มสาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวราศีเมษ คุณก็ถูกโฉลกและสามารถทำกิจการของตัวเองทำงานได้ราบรื่นในต้นปีนี้แน่ๆนะครับ การเงินของชาวราศีเมษมกรา ดีมากครับ1เหรียญ1เหรียญคือคุณจะมีโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคได้ก็รับทรัพย์ที่มี ของมีมูลค่านะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น ต้นปีที่มีความร่ำรวยเงินทองนะครับ ใบที่3เรื่องความรักชาวราศีเมษ ราชินีถ้วยนะครับ ก็ถ้าคุณผู้หญิงจับได้ คุณก็จะพบความรักที่สมหวังในเดือนนี้ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายจับ คุณอาจจะพบรักกับผู้หญิงที่มีอายุหน่อยสัก 35 อัพในราศีธาตุน้ำอย่างกรกฎมีนพิจิกนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสเริ่มต้นสานสัมพันธ์ไปได้ดีนะครับ ใบสุดท้ายเรื่องสุขภาพของชาวราศีเมษ ในเดือนมกราก็คือ 7 ถ้วย 7 ถ้วยเป็นแค่คำเตือนนะครับว่า คุณอย่าไปจริงๆเจ็ดถ้วยมันเป็นถึงว่าทางเลือกที่มันมายั่วยวน พูดง่ายๆถ้าคุณมีงานปาร์ตี้เยอะในเดือนมกราก็อย่าไปมันซะหมดนะครับเดี๋ยวสุขภาพจะไม่ดีเอาหรือว่าถ้ามันมีทางเลือกอะไรเข้ามากับชีวิตหลายๆทางซึ่งดูว่ามัน จะดีแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ดีก็ได้ครับเพราะฉะนั้น พิจารณาทางเลือกให้ดีที่เข้ามาในเดือนมกรานะครับบางทางเลือกอาจจะทำให้เสียสุขภาพก็ได้นะครับแต่บางทางเลือกก็อาจจะดีกับชีวิตลองพิจารณาให้ดีนะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีเมษในปี 2565 และเดือนมกราเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีเมษด้วยถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ